น้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับผมศุภชัย ศิษย์พิทักษ์ชัยครับ
ครับผมโชคพิกาด
139 ปอนด์ครับ
มาสอบครั้งแรกน้ำหนักนี้เป็นไง
โอเคอยู่ครับ
ผ่านเลยนะครับน้ำหนักนี้ต้องคุมเยอะไหม139ตอนนี้
ครับ ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะประมาณกี่โลครับ
ประมาณเกือบ2 โลครับ
เกือบ 2โลนะก็ถือว่าไม่เยอะ
ครับ
นะครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่จันทบุรีศิษย์พิทักษ์ชัยครับ
ค่ายศิษย์พิทักษ์ชัยผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
ครับ มีมวยรุ่นเก่าๆพวกเดียวกันที่ว่า เลิกไปแล้วเข้ามาช่วยปั้มครับ
ก็มาช่วยปั้มนะ
ครับ
ครับแล้วเราซ้อมรวมๆแล้วกี่วันทั้งหมดเลย
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนได้ร่างกายตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มที่กับเกือบ100ครับ 90 กว่า
เกือบ 100เลย นะครับผมเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ไปเคลื่อนไหวที่ระยองครับ งานลอยกระทง
วันนั้นได้ชั่งไหม
ไม่ได้ชั่งครับ
ไม่ได้ชั่งเลยไปปล่อยไปชกชนะหรือแพ้ครับ
ชนะน็อกครับ
ยกไหนครับ
ยก2ครับ
ยก2เหนื่อยหรือยังตอนนั้น
ยัง
ยัง
เริ่มครับ
ยังไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยเนาะ
ครับ
แล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนอีกไหมก่อนหน้านี้
ไม่แล้วครับ แล้วก็มาที่นี่เลยครับ
โอ้โหก็ได้เคลื่อนไหวไฟเดียวที่ระยอง
ครับ
นะครับก็กลับมาชกในรอบกี่ปีนะ
เกือบ2ครับ
เกือบ2ปีนะก็ตั้งแต่โควิดไปเนาะ
ครับ
นะครับก็ร่างกายกลับมาให้เกือบ100เลยเหรอ
ดีอยู่ครับเพราะว่าตั้งแต่หายไปก็ไม่ได้ไปทำอะไรครับ
มั่นใจนะ
คุกคีอยู่แต่กับมวยอย่างเดียวครับ
อ๋อ นะก็เป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างนี้ก็ช่วยเขา
ครับ
นะครับแล้วเราอดีตนี่เคยเจอใครบ้างในอดีตนี่ดังๆนี่
ก็โอ้จำไม่ได้ครับ เยอะ
จำไม่ได้ <laughs> เยอะแล้วเนาะนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้ต้องเจอกับ
เยอะอยู่ ขุนศึกเล็กเด็กผู้ใหญ่เทพครับ
ผู้ใหญ่เทพนะเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เคยดูฟอร์มดูเทปเขามายัง
พอได้ดูบ้างแล้วครับ
เขาเป็นมวยอะไรดูมาแล้ว
เตะต่อยครับ
แล้วต้นบูอย่างนี้เราวางเกมวางแผนไงอะ
มวยหมัดมวยศอก ก็ต่อยไปตามเกมครับ
เราตามเกมนะหรือว่าแลกเลย
ต้องรอดูบนเวทีครับ อย่างต้องระวังครับเพราะเราช่วงเสียเปรียบครับ
ยังนะ <laughs> เดี๋ยวต้องดูอีกทีเนาะ
ครับ
นะครับผมอายุอะไหรแล้วครับ
ก็31ได้แล้วครับ
31นะคนจังหวัด
จันทบุรีครับ
ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ65ได้ครับ
65นะพื้นเพเป็นมวยอะไรครับ
ก็มวยเตะครับ ประมาณเตะเตะต่อย
มวยแข้งฝีมือนะครับซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
สูง100
65ครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วในชีวิต
ก็เยอะนะครับ จำไม่ค่อยได้ละ
200อะเยอะเลยนะ
เอาคร่าวๆก็ประมาณนั้นครับ
โอเคเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับ ก็ช่วยฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ